อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Red Dead สอง เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะสอนการลง mod Bandit Hideout นะครับอ่าวิธีการนะครับเราเข้ามาที่เว็บที่ชื่อ nexus mod dot com นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อของ Red Dead Redemption สอง นะครับ แล้วก็มาที่ mod แล้ว mod จะเป็นเบอร์ สองสองหนึ่งสาม นะครับ หรือเดี๋ยวผมจะก๊อป ยู อาร์ แอล เนี้ยไปไว้ในช่อง description ของ YouTube นะครับ ไปกดดูเอา จากนั้นให้ทำการล็อกอินก่อนนะครับ พอเราเปิดเข้ามาแล้วอะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูรายละเอียดนะครับ ว่า mod จะใช้อะไรบ้าง mod จะใช้ตัว script hook อ่า อาร์ ดี ทู วี สอง นะครับ เราก็กดเข้าไปโหลด script script hook ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เราก็กดที่ดาวน์โหลดที่ manual นะครับ เราเลือกเป็น manual download นะครับอ่าเลือกอันล่างก็ได้นะครับ เป็น manual download นะครับ แล้วก็เลือกเป็น slow download นะครับ โอเค จากนั้นไฟล์มันจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็มาดาวน์โหลดตัว mod นะครับ ที่เมนู manual นะครับ กดซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็จะมาเจอ slow download เหมือนกันครับ เราก็กด slow download นะครับสำหรับ mod ตัวนี้จะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ mod ตัวนี้ก็จะเพิ่มเอ่อเขาเรียกว่าลังโจรนะครับลังโจรตามแผนที่เยอะมากนะครับ แล้วก็จะสามารถจ้างผู้ช่วยได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าใช่ใช่จ้างมือปืนมาเป็นผู้ช่วยเราได้นะครับ อ่าทีนี้การติดตั้งนะครับ การติดตั้งไปที่ อันนี้ผมแนะนำเฉพาะคนเรื่องของแท้เนาะ การติดติดตั้งไปที่ Steam นะครับ ไปที่ Steam แล้วก็ไปที่คลังของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ที่เกม Red Dead นะครับ แล้วก็เลือก Manage หรือจัดการนะครับ แล้วไปที่ Browse File in local พี ซี นะครับ หรือเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์จะเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมานะครับ ส่วนตัว Steam เราพับลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก่อน อ่ะโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเราจะมีอะไรบ้าง จะมีตัว Script Hook นะครับ แล้วก็ Bandit Hideout นะครับอ๋อถ้าเกิดใครใช้ mod ไทยไปโหลด Bandit Hideout Thai Translator นะครับ จะอยู่ที่หัวข้อไฟล์นะครับ เรากดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็หาไฟล์ Option เลื่อนลงมาหา Search ก็ได้มั้ง พิมพ์คำว่าไทยลงไป อ่ะ ก็คืออันนี้ Bandit Hideout Thai Translator แล้วกด Manual Download อันนี้มาด้วยนะครับ อ่ะ กลับมาที่ติดตั้งต่อครับ ตอนติดตั้งนะครับ เราเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ ซ้ายเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ขวาเป็นโฟลเดอร์ของ Red Dead นะครับทำการแตกไฟล์ครับ หรือกดดับเบิลคลิกก็ได้ครับ ไปแตกไฟล์ที่ Bandit Hideout ก่อน จะได้ออกมา สาม ไฟล์นะครับ จะได้มา สาม ไฟล์ทำการลากไฟล์ลงไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ Red Dead เลยนะครับ ลากลากแค่ไฟล์นะ ไม่ต้องก๊อปทั้งโฟลเดอร์นะครับ ลากแค่ไฟล์ เสร็จแล้วปิดไปนะครับ จากนั้นมาเปิดที่ bandit hideout thai translator dat นะครับ แล้วก็ลากไปวางเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมทำไปแล้วเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ลากจริงนะครับ แล้วมาที่ script hook นะครับ script hook นี่พอเราเปิดหรือ unzip ออกมานะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ชื่อ script hook วี ทู ใช่ไหมครับ เรากด double click เข้าไปก่อน แล้วก็ copy แค่นี้นะครับ แล้วก็ลากมาวางเหมือนกันนะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดปิดไป อันนี้เราก็พับไป ให้เราทำการเข้าเกมนะครับ ผมจะเข้าเกมให้ดู อ่าเนี่ยผมเข้าเกมดาวน์โหลดมาละเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกด M ก่อนนะครับ เวลาเราเปิดเกมขึ้นมาครับ ตัว ตัวเกมนะครับ ตัว mod อ่ะ ในค่า default ของ mod เนี่ย คือ mod เนี่ยมันจะมีลังโจรนะก็คือรูปหัวกะโหลกกับซุ่มโจมตีนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องยังยังไม่จบ แนะนำให้ปิดพวกซุ่มโจมตี ปิดซอมบี้ ปิดอะไรให้หมดก่อนนะครับ อ่า ทีนี้เราไปดูว่าของจริงมันจะมีไหมนะครับ เดี๋ยวเราเราขี่ม้าไป เอาที่มันใกล้ๆเราหน่อย อ่า ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้มั้ง แล้วเราก็ขี่ม้าพุ่งตรงไปเลยครับ มันจะเป็นวงขาวๆนะครับ แต่ว่าพอดีผมมีการ modify ไม่ให้มันรบกวน ผม modify ไฟล์ mod ไม่ให้มันมันรบกวนเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ มันก็เลยจะการตั้งค่าบางอย่างมันก็จะไม่เหมือนกับของที่เราเล่นปกตินะครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำอีกทีว่าการ modify ไฟล์เพื่อไม่ให้รบกวนเนื้อเรื่องทำไงอ่านะครับ อันนี้เราก็ไปดูเดินห่างๆก่อนนะครับ ขอใช้กล้องส่องก่อน อ่าเห็นไหมครับ จะมีพวกโจรเนี่ยอยู่หลังบ้านนะครับ และมีกางเต็นท์รอบๆ โห ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำคือ เราก็บุกไปลุยเลยครับ กลัวอะไร เดี๋ยวเอาสีแดงออกก่อน เราทำการจอดม้าไว้ห่างๆครับ ม้าม้านี่อย่าเอาเข้าใกล้นะ เดี๋ยวม้าโดนยิงตาย เฮียจำนวนมันเยอะปะเนี่ยปกติโจรมันจะยิงก่อนนะครับ แต่ว่าผมโมไฟล์ใหม่ไม่ให้ไม่ให้โจรมันยิงก่อน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันมีเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันจะมากวนกัน เฮ้ยเชียบข้างหลังก็มี ชิบหาย เราก็ลุยเลยสิครับ กลัวอะไร โจรในหนึ่งรังนะครับ จะมีตั้งแต่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบ คนนะครับ แล้วก็เวลาในการ refresh หรือว่าการเกิดใหม่อะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หลบก่อน พูดเยอะโดนยิง เวลาในการเกิดใหม่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง แคมป์นะครับ เฮ้ย ลืมกดยิงเมื่อกี้ เปลี่ยนปืนละ
I ain't put you down, bastard.
เรียบร้อยครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในแคมป์หนึ่งก็เราก็สามารถเก็บเงินเก็บของอะไรได้ตามปกตินะครับผม ซึ่ง mod นี้สามารถใช้ร่วมกับ mod ไทยได้นะครับ โดยคร่าวๆสำหรับตัว mod จะมีประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไฟล์ไม่ให้รบกวน รบกวนกับโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าปกติอ่ะตัว mod ตัวนี้เนี่ย มันมันจะมีการสุ่มโจรขึ้นมาตามทางด้วยเหมือนเวลาเราเราเล่นโหมดแคมเปญจริงๆครับ มันก็จะมีแบบพวกอีเวนท์ที่เกิดขึ้นมากลางทางเราโดนคนนั้นคนนี้ดักปล้นถูกไหมครับ อ่าแต่ถ้าไอตัว mod เนี้ยก็จะมีแคมเปญแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือมีการดักปล้นมีอยู่ดีก็เกิดมาขี่ม้าไล่ตามมีกำลังเสริม มีเยอะไปหมดนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านมาครับ จากที่ของต่างประเทศเขาคอมเมนต์อ่ะเขาก็บอกว่าเออมันต้องเปิดใช้งาน mod นี้ตั้งตั้งแต่ตอน Chapter ทู นะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนที่ สอง เป็นต้นไป แล้วก็ควรควรจะระมัดระวังเรื่องจะมีแบบเวลาเราทำเนื้อเรื่องอยู่อ่ะ บางทีมันเกิดโจรมาป่วนกลางทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องแบบนั้นอยู่เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมสลับไปดูไปบอกว่าเราต้องแก้สคริปต์บรรทัดไหนบ้างนะครับอ่ะต่อกันนะครับสำหรับการแก้ไฟล์สคริปต์นะครับ เพื่อไม่ให้กระทบกับโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เราจะได้ไม่ไม่บั๊กหรือว่าไม่ไม่ crash หรือไม่เอ่อ event error ขึ้นมานะครับ ให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ Red Dead เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นี้ ไฟล์จะชื่อ Bandit Hideout นะครับ เป็นรูปกุญแจหรือว่าเป็นเอ่อ .ini นะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Edit in Notepad นะครับ อ่า มันก็จะมีสคริปต์เยอะๆใช่ไหมครับ ให้ให้เซตตามนี้นะครับ ให้ให้กด copy ข้อความจนถึงเท่ากับนะครับ copy เสร็จแล้วก็มากด Ctrl F แล้วกด V เพื่อวางแล้วกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเราก็มาเปลี่ยนค่าเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง อะไรเงี้ย คือปิดเปิด ปิดเปิด ปิดมันคือ ศูนย์ เปิดมันคือ หนึ่ง ทีนี้ความหมายของแต่ละอันนะครับ อ่า อันแรกนะครับ persistent hideout นะครับ ให้ hideout เป็นส่วนหนึ่งของโลกเกมก็คือต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาครับบรรทัดที่สองครับ hideout spawn chance นะครับ เท่ากับ ร้อย โอกาสเกิด hideout นะครับ ก็เมื่อลงพื้นที่นะครับ ก็คือเท่ากับ ร้อย หรือจะปรับให้น้อยลงก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วก็การปิดการซุ่มโจมตีนะครับ disable underscore ambush นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็คือปิดซุ่มโจมตีทั้งหมดนะครับ ทั้งเกม อ่า แล้วก็ปิดการโจมตีแบบสุ่มที่ไม่ใช่ hideout นะครับ คือมันจะมีอ่า random bandit attack ก็คือโจรขี่ม้าแบบบุกเข้ามายิงเฉยๆเนี่ยนะครับ ก็คือเท่ากับศูนย์มันจะปิดนะครับ แล้วก็ random roaming bandit นะครับ ก็คือปิดโจรเร่ร่อนที่สุ่มเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ roaming bandit อ่า attack on sight อันนี้คือเวลาที่โจรมันเห็นเราเนี่ย มันจะยิงทันทีเมื่ออยู่ในระยะสายตามันนะครับ ก็คือปิดนิสัยเห็นหน้าแล้วยิงเลยนะครับ แล้วก็ปิดมอสปิดใน part ซอมบี้นะครับ อันนี้คือคนที่ไม่ต้องการให้มีซอมบี้ในเกมนะครับ ก็ปิดได้นะครับ คือในเกมเนี่ยมันมีโหมดซอมบี้มาด้วยนะครับสองอันต้องสองอันนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ disable clear hideout message นะครับ clear แล้วจะให้ขึ้นข้อความไหมจริงๆแล้วเมื่อกี้ค่าเดิมผมกดเป็นศูนย์ไว้แต่มันก็คือขึ้นเป็นสีดำเฉยๆถ้าใครไม่อยากอะไรก็กดหนึ่งปิดนะครับ แล้วก็แต่นี้ต้องเปิดไว้นะ always show hideout blip นะครับเท่ากับ หนึ่ง อันนี้แสดงรูปกระโหลกก็คือเรื่องที่เปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วก็ show hidden hideout icon นะครับ เมื่อเวลาเราวิ่งไปใกล้ hideout เนี่ยจะมีไอคอนอยู่ที่มุมซ้ายล่าง ก็คือมีรูปหัวกะโหลกอยู่ที่มุมซ้ายล่างของเรดาร์นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยว copy ไว้ให้ในช่อง description นะครับ จริงๆอ่ะอยากจะเอาไฟล์ที่แก้แล้วให้เลย แต่ว่าก็ก็เกรงใจเจ้าของเจ้าของ mod เขานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปแก้กันเอาเองแล้วกันนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณครับ